อาเซ็งลิ้นลิ้น ไปนั่งให้นักรถน้องอาเซ็งซื่อๆ
<laughs>
บ่ต้องลิ้นไล่เด้อโทรศัพท์มันน่ะ
อืม
คันเป็นเจ้าจะลิ้นบ่
ลิ้น
โอ้
อยู่น้องว่าเอาอ่านน้องกลับมาน้องนาราบ่แม่นนักเรียนแล้วแม่นนักเลง
นักเลงโอเค นักเลงหรือนักลิง
เบิ่งไหมอยู่ๆมันก็เปิดมา
ขึ้นมาอีกแล้ว
เปิดเด้
ออกจากเฮือนก็ลำบากลำบากก็เลย
บ่แม่นหุ้นตกเลยบ่มีเงิน
เอาเขาก็บอกให้เฮาดูดี เขาก็บอกให้เฮาดูดีแหละอาเซ็งเออ เขาบอกให้เฮาดูดีอะนะ
เราเจ้า
บ่อยากเว้าความจริงนะ
เอาอืม
สบายดีน้องอาเซ็ง
สบายดี
ไปยังมา
ไปในเมือง
ไปในเมืองเป็นจังไดโทรศัพท์นะเป็นคือเก่า อัน เอื้อยฟาร์มบอกแล้วบ่ให้ลิ้นบ่ให้ลิ้น เป็นตาย้านเวลาซักเรายังมาลิ้นอยู่
ซาควายลิ้นตะกลอไปอ่างเงินแวบ
จะบ่ย้านติตุ้มจะบ่ย้านติจะบ่เคยเห็นติ
บ่เคยเห็น
มื้อนั้นอันเอื้อยเอาลงผู้ใดหลายๆคนก็บอกว่าเป็นห่วงบ่อยากให้เจ้าลิ้นเอื้อยก็บอกเจ้าแล้วบ่ต้องลิ้นเนาะนาลาเนาะคันเป็นเจ้าเจ้าลิ้นบ่
ลิ้น
โอ้ ผู้ใดก็ลิ้น นี่อันนี้มันเสื้อมื้อนั้นที่เจ้าซื้อมาเราจะเอามาเปิดหั่นบ่แม่นตัวนั้นบ่
แม่
แม่นบ่
แม่
พากันไปตลาดมาเด้นี่
ปีหรอก
เอื้อยคิดว่าพาประกันไปแปลงโทรศัพท์บ่แม่นว่ะ
ปีนึงหรอ อืม
เอ้า ตายอีกแล้ว
อืม
โทรศัพท์พี่ล็อกตายอีกแล้ว
อืม
ไปตลาดซื้อได้หยังมาเด้ออาเซ็ง
ซื้อซื้อชิ้นหมู
ฮะ
ซื้อชิ้นหมู
ซื้อสินหมู ซื้อหยังเด้ซื้อสินหมูละหมดนาลาเด้
ชิ้นหมูแล้วก็มังเงาะแล้วก็เอาหมู
นาลาบ่ได้หยังจักอย่างเลยไปเป็นหมู่
บ่ได้ซื้อ
อ๋อบ่ได้ซื้อหยังจักอย่างเลยไปเป็นหมู่อาเซ็งโดยเฉพาะเลยติ โอเคไปนั่งให้นักรถอาเซ็งลิ้นลิ้น ไปนั่งให้นักรถน้องอาเซ็งซื่อๆบ่ต้องลิ้นไล่เด้อโทรศัพท์มันน่ะ
อืม อืม อืม
คันสิอดบ่ได้แท้ๆสิลิ้นกะอันซักแล้วเราจังเอามาลิ้น
อยู่
หรือว่า
ซาใดในแอมจากในมันก็ปิดแล้ว
<laughs> ซักได้แล้วลิ้นบ่ได้แล้วมันปิดแล้วมันบ่คันโทษออกนะ
อืม
ซั่นเจ้าก็ซักอันโตสีชมพูของเจ้าหั่นนะซักตัวนั้นเต็มแล้วก็เอามาใส่นี้แล้วค่อยลิ้นเอา
อืม
หรือบ่ก็ตั้งใจเก็บเงินไปแปลง
อืม โดย
บ่ย้านเลยเนาะขนาดของเอื้อยเห็นบ่มื้อนั้นเอื้อยจับมาให้เบิ่งหั้นน่ะ
อืม
เป็นแบบนั้นน่ะเอื้อยยังบ่ได้ลิ้นบ่ได้ซักแต่ว่าปะไว้ในเรือนน่ะเอื้อยยังย้านย้านเอื้อยอยากเอาทิ่ม
อืม
<laughs> แต่ว่าทิ่มบ่ได้ คันนั้นบ่มีข้อมูลมายังอยู่ในหั้นแม่เอื้อยทิ่มโดนแล้วแต่ว่ามันมีข้อมูลอยู่ในหั้นหลายแล้วก็ มันเป็นแบบนั้นแล้วเอื้อยก็ย้านอยู่ อยากไปให้เขาแกะแบบเอาแบตทิ่มเลยบ่ใส่แบตเลยเนาะ เขาบอกว่าเป็นแบตเสื่อมหั้นแหละคือเอื้อยบอกหั้นแหละแบตมันเสื่อม แบตมันบ่ดี น้องนาลาเฮ็ดหยัง ดาว TikTok ลิ้นแม่เอา จัดไป ดาว TikTok อยู่ในป่า
คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาดอยู่แล้ว ด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภา ลาวัน ดังหนึ่งนางฟ้าลงสู่ดินเหมือนว่าพระอินทร์นั้นลง
ลิ้นแม่ ลิ้นลิ้นแล้วหัวในใจ
มาปั้น ให้อายนอนฝัน
บ่ได้คลิปแท้ๆคันเอื้อยฟาร์มเบิ่งอยู่แบบนี้น่ะเนาะน้องอาเซ็งนี่คือบ่ไปลิ้น บ่มีกำลังใจลิ้นล่ะบ่โทรศัพท์เป็นแบบนั้นนะ
<laughs> อยากเรียนแต่โทรศัพท์บ่มีไฟ
โทรศัพท์บ่มีไฟเอออยากลิ้นแต่โทรศัพท์บ่มีไฟมันดับแม่นบ่มันลิ้นบ่ได้
<laughs> มันก็ดักแล้ว
เป็นจั่งใดคือบ่พากันไปโรงเรียนอาการ รู้สึกขี้คร้าน
อ่านนะ <laughs> บ่แม่นมื้อเช้าน้องก็ไปแต่น้องก็ไปว่า ไปในเมืองไปซื้อเครื่อง
อ๋อมื้อเช้านี้เจ้าก็ไปโรงเรียนแล้วเจ้ากลับไปบ้านแล้วก็ไปในเมืองแล้วตอนแลงนี้บ่ได้ไปเนาะ
อืม
คร้านไป
แม่น
อันอาจารย์สอนปกติแล้วบ่
อืม
ปกติเนาะแล้วก็เริ่มกวดกาแล้วมันบ่นาราบอกเอื้อยแม่นนั้นน่ะ
กวดกาแล้ว
กวดกาแล้ว
กวดกาสิแล้วมื้อเสาร์
อ๋อกวดกาใกล้สิหมดแล้วอาทิตย์หน้าหมดติหรือว่าหยัง หมดอาทิตย์นี้แล้วบ่ ทุกวิชาแล้วบ่หรือว่าหมดอาทิตย์หน้า
บ่ฮู้แหละแม่ดาน้องคักงอเงียเลย
<laughs> ปานนั้นมาหากะกาดอุ้ยวันนี้โป๊ะแตกแล้วน้องอาเซ็งนี่นะ
<laughs> บ่แม่นแม่ดา บ่ได้คักหลายแต่มักคักมาตอนแรกนะก็เลย
โอ้
บางเทื่อวิชา
บ่ได้คาดหลายแต่มาคาดตอนแลงสรุปแม่นมาคาด <laughs> ก็คือทุกๆตอนเช้าจะไปแล้วตอนแลงบางมื้อเจ้าก็บ่ได้ไปแม่นบ่
อืมน้องกับน้องนารากักเพื่อนตลอด
กับเพื่อนตลอด <laughs> กับเพื่อนไปแล้วก็ขี้คร้านมาเนาะบัดนี้
อืมแต่ละ2-3มื้อนี้ ฝนตกแล้วทางเปื้อนเด้ไปเฮือนเด้
เออ เออฝนตกทางเปื้อนหั่นแหละ อันเป็นขี้ต้มลายบ่ทางไปบ้านเจ้าน่ะ
หลาย
ลาย
จนสิลมสองสามเทื่อเด้ก็บ่แบบลมเลย
จนสิล้มระมัดระวังเด้อเด้อไปนะบ่ต้องขี่ไวหลายไปสิเป็นนักเลงบ่แม่นติ
คือน้องว่าเอาอ่านน้องกลับมาน้องนาราบ่แม่นนักเรียนแล้วแม่นนักเลง
นักเลงโอเค นักเลงหรือนักลิง <laughs> นักลิงหรือนักเลง เอื้อยเบิ่งเด้อเด้อซึ่งเด้อว่าเจ้าซื้อได้ยังเด้อได้อยู่บ่ให้ FC เบิ่งเด้
ได้ ได้
ได้บ่
อืม
ได้เบิ่งเลยเนาะ นี่น้องอาเซ็งไปตลาดมา น้องอาเซ็งซื้อของหลายเด้มื้อนี้นะแปลกๆเว้ย โอ้มีน้ำมันพืชอีกโอ้อาเซ็งน้ำมันตัวนี้ซื้ออยู่ในเมืองเท่าใด
25
25,000โอ้ ตัวนี้เอ้ยฟาร์มบ่เคยเอามาขายจักเทื่อตัวนี้นะ ซื้อได้น้ำมันพืชแด่ซี้นหมูแด่ซี้นไก่แด่มักเงาะขนม โอเคเนาะมื้อนี้
ซื้อขนมไปฝากน้องสาวแล้วก็ซื้อตัวซีนสุกแล้วไปฝากแม่แม่เจ็บหัวแล้วก็นมไป
อืม อ๋อซื้อขนมไปฝากน้องสาวแล้วก็ซื้อปิ้งซี้นหั้นไปฝากแม่เนาะแม่เจ็บหัวบ่สบาย มื้อนี้น้องอาเซ็งไปตลาดไปเน้นแต่ของกินเนาะมื้อนี้ <laughs> น้องอาเซ็งบ่ได้สั่งเครื่องเลยเนาะมื้อนี้ มีแต่ของกินล้วน
ตอนนี้ก็หมด200,000ไป
เสื้อผ้า โอ้ตัวนี้มัน200,000ปลายซี้นหมูหั้นก็เกือบแสนหนึ่งแล้วเด้
อืม
90,000แม่นบ่โลนึงน่ะ
80
80ว่ะ เจ้าเอาอัน กระดูกป่นนำอ่ะ
บ่มีหรือว่ามี
จะซื้ออยู่ตลาดตัวใด
ก็ตลาดใหญ่นะ
โอ้มีแต่80ว่ะเอื้อยไปซื้อเทื่อได้แม่น90แล้วก็แสนหนึ่งตลอดน่าสิแม่นเอื้อยอัน เอาแต่ซี้นติเนาะ <laughs> เอื้อยบ่เอากระดูกติเนาะเขาก็เลยขายแพง
<laughs> อืม
เน้นแต่ของกินเนาะมื้อนี้น้องอาเซ็งงดสั่งเครื่องมื้อหนึ่ง
สองสามมื้อนี้บ่มีหยัง
สองสามมื้อนี้บ่มีหยังกินเนาะ คือกันหั้นแหละเอื้อยฟาร์มก็บ่ได้ไปไสเลยเพราะว่าฝนมันตกเนาะเราไปไสบ่ได้เลยเดะ ออกจากเรือนก็ลำบากลำบากก็เลย
อืม บ่แม่นฝนตกแต่บ่มีเงิน
เอาเราก็เว้าให้เราดูดี <laughs> เราก็เว้าให้เราดูดีแหละอาเซ็งเอ้ย เราเว้าให้เราดูดีอะนะ
เราก็
บ่อยากเว้าความจริงนะ
เอาน้องเกียวมาลิ้นนั่น
บ่
เมื่อกี้น้องเกียวก็ชวนว่าครั้งมาแล้วมาว่าน้องเกียวมาลิ้น
เห็นมา อ๋อคันจุเจ้ามาลิ้นนำเอื้อยแล้วบอกให้ลามาลิ้นนำเด้ล่ะบอกนะ
อืม เราชวนน้องไปหามาหาเลยว่านั้นน้องว่าน้องสิกลับ
อ๋อมื้อสวยนี่บ่
อืมใช่ไหม
อืม บ่เห็นมาเลยน้องอาลีก็บ่ได้แชตหาเลยเพราะว่าฝนตกมันไปหากันบ่ได้นะ
เออ อืมแล้วน้องว่าน้องบ่ไปแล้วว่าเออครั้งน้องกับน้องลาบ่ไปเราบ่ไป
<laughs> เรามาผู้เดียวเราบ่ฮู้สิมาลิ้นจังใดเด้เนาะอย่าสุเว้าเด้อว่าบ่มีเงินอะอายเขาบ่ <laughs> อายเขาเว้าให้ดูดีนะ <laughs> บ่ได้ไปไส
โดยโดย
เอ่ยฟาร์มอุตส่าห์เว้าให้เอ่ยตัวเอ่ยฟาร์มดูดีเจ้ายังไปตัดบทอีก เอาคือดังแท้บัดนี้ เมื่อกี้นี้ยังเริ่มค่อยลงแล้วบัดนี้คือมาดังแท้ ขึ้นมาเด้อนาลาเด้อแดดปักหอนๆล่าสุดนั่งลงแล้ว
เบิ่งไหมอยู่ๆมันก็เปิดมา
ขึ้นมาอีกแล้ว
เปิดแต่มันบ่ขึ้นเหนือนะ
อยู่ๆขึ้นมาอยู่ๆหายไปอยู่ๆขึ้นมาน้องอาเซ็งอุกใจบ่ได้ลิ้นโทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ร้อน
อืม
จะบ่ได้เอาไส้ซักมาติ เจ้าคิดว่าไปตลาดผู้เดียวละมาเจ้าก็เลยบ่เอามา
อืม
ไปเยี่ยยังอยู่เฮือนเด้เนาะ เอื้อยเห็นลงอันสถานะ WhatsApp นะ
อยู่
ว่าอันอยากกินเบียร์เด้เอื้อยว่ามาหาเอื้อยแม่ ข้อยบ่มีรถไป <laughs> อยากไปขนาดเลยแล้ววันนี้เอื้อยฟ้ามาส่วนคนที่มีรถหั้นนะมาแล้วบ่เห็นเราตอบแล้ว
อืม
ลืมบ่บอกเราไปเคาะประตูเอาน้องอาเซ็งผู้น้ามานะ
อืม
ได้ลากซ้ำมาแน่นอนเนาะ อย่าอุกใจหลายบ่ได้ลิ้นโทรศัพท์แป๊บเดียวนึงจักหน่อยกลับไปเฮือนก็ได้ลิ้นแล้ว
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแล้วนั่งเศร้า เอาอาเซ็งไปลิ้นนำเดลานะ TikTok หั่นนะ
บ่แม่นนะบ่แม่นเรื่องโทรศัพท์น้องสาวเด้แม่น
บ่ได้ไปโรงเรียนละเศร้าบ่
เป็นวางแม่นะ
<laughs>
อยากกลับไป
อ๋ออยากกลับไปเฮือนแล้วเป็นห่วงแม่
อืม
แม่เป็นหยังหลายบ่
อืม
อาการ
เจ็บหัวก็เป็นหยังก็
เป็นจั่งใด
เป็น แบบหนาวๆสนั่นนะ
อ๋อเราต้องเป็นไข้แหละ
อืม
เจ้าไปตลาดคือบ่ซื้อยาไปให้เรากินเด้
อืมบ่ฮู้เด้ บ่ฮู้ว่า
อันแบบเจ็บหัวแล้วหนาวๆสั่นๆหั้นน่ะแม่นบ่
อืม
เพราะว่าช่วงนี้อันยุงหั้นนะยุงระบาดหลายเราต้องเป็นไข้แหละไข้ยุงหรือว่าไข้อิหยังประมาณนี้แหละ
อืมเจ็บหัวอีก
แบบหนาวๆแต่ว่าห่มผ้าแต่ว่าเหงื่อออกหั้นบ่หรือว่าเหงื่อบ่ออก
บ่ออก
แล้วเป็นหยังเนาะซั้นน่ะ ส่วนหลายถ้าหนาวกับเจ็บหัวนี่ก็เป็นไข้
บ่ฮู้ว่าออกหรือว่าบ่ออก
<laughs> ปานนั้นว่าเป็นห่วงแม่แล้วบ่ฮู้อาการของแม่เป็นแนวใด
แม่ละ บ่ฮู้อาจจะแม่นเน่านี้แหละก็นอนแล้วก็
นอนห่มผ้าว่ะ เราเป็นได้โดนแล้วบ่
เป็นเมื่อวานนี้
มื้อวานนี้
น้องเศร้า น้องเศร้าน้อยดีแล้วก็เราเป็น
โอ้มื้อวานนี้ตอนแลง น้องสาวลาหั้นดีแล้วเราเป็นเราน่าจะติดนำน้องสาวลาหั้นเนาะ
<laughs>
โอเคเมื่อแล้วน้องอาเซ็งเป็นห่วงแม่ ลิ้นนำด้นบ่ได้
ก็ยัง ยังก็ไปให้ อยู่นอน
โอเค นาลาแม่นไปเป็นหมู่กับหับหิ้วเครื่องแต่บ่ได้ซื้อหยังจักอย่างเลย หิ้วเครื่องให้หมู่ ไปหิ้วเครื่องให้หมู่เด้นี่ โอเคบ่ได้ไปไสละมาลิ้นนำเอื้อยเด้อบัดนั้นน่ะเด้อ บ๊ายบายเด้อนาละ บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องอาเซ็ง
Cho đa sứ mà trong mong có rong cha, nên rong lý cú e có bộ ca tha, sa tua có tên cho có mua kê, nên rong lý cú e có bộ ok, tại cú chỉ rong gấu lý có trò luôn.